ตอนนี้เลล่าก็อายุได้ สิบห้า วันแล้วนะคะ ตอนนี้เราสองคนแม่ลูกก็อยู่ในอาณาจักรที่แบบเป็นของเราจริงๆนะ นั่นก็คือคอกนั่นเองค่ะ เพราะว่านายเลี้ยงลูกเองนะคะจำเป็นจะต้องมีบริเวณให้เขาที่มันแบบดูปลอดภัยนิดนึงนะคะ ซึ่งนายก็เลือกคอกของ Baby Selfie ค่ะ เพราะว่า Baby Selfie เนี่ยนะทำให้นายประทับใจตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ทักไปถามเลยนะคะ เขามีชาร์ตสีเยอะมากทั้งแบบโทนสีพาสเทลโทนสีเบจนะคะ ดูอ่อนโยนต่อลูกของเราดีเนาะสีไม่ฉูดฉาดจนเกินไปนะคะ แล้วก็การบริการของเขาเนี่ยบอกเลยว่าดีเยี่ยมมากๆนะคะ ทั้งแอดมินที่คอยตอบเพจนะคะ จนถึงคนที่มาส่งของคอยมาประกอบคอยมาติดตั้งให้นะ เหมือนของอย่างนายเนี่ยนายก็เพิ่มประตูเพิ่มรั้วแล้วก็เพิ่มสตูที่เก็บของไปนะคะ เพราะว่านายกะว่าจะให้เขาใช้แล้วก็ให้เขาอยู่ในบริเวณนี้จนโตได้เลย แล้วก็ทุกวันนี้สามคนพ่อแม่ลูกก็ใช้คอกนี้นอนกลางวันนะคะ บางคืนก็สามารถนอนตรงนี้ได้เลยแล้วแต่เราสะดวกได้เลยนะคะ เพราะว่าพื้นผิวของเขาเนี่ยเป็นแบบสัมผัสนุ่มมากนะคะ แล้วก็เขาปูหนังตึงอะไรแบบเออดูมาตรฐานเนาะสามารถ support ได้ดีด้วยนะคะ ก็ยังไงลองทักไปถามแอดมินได้นะคะ เพราะว่าเขาดูแลดีมากๆเนาะยินดีตอบทุกคำถามค่ะ Baby Selfie ค่ะ